สวัสดีค่ะ ตอนนี้มาถึงฮอยอันประเทศเวียดนามแล้วนะคะ ฮอยอันสวยมากๆเลยค่ะ เดี๋ยวจะพาเพื่อนๆเดินชมนะคะ สวยมาก
ฮอยอันเป็นเมืองเล็กๆที่มีเสน่ห์ตั้งอยู่ริมฝั่งทะเลจีนใต้ ทางตอนกลางของประเทศเวียดนามนะคะ ในเขตจังหวัดกวางนาม เมืองนี้มีชื่อเสียงระดับโลกจากเมืองโบราณฮอยอัน ซึ่งได้รับการขึ้นทะเบียนเป็นมรดกโลกโดยองค์การยูเนสโก เมื่อปีพุทธศักราช 2542 ค่ะ สิ่งที่น่าสนใจเกี่ยวกับฮอยอัน สถานะมรดกโลกเมืองเก่าฮอยอัน เป็นตัวอย่างที่โดดเด่นของเมืองท่าในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ในช่วงคริสตศตวรรษที่ 15-19 ที่ยังคงรักษาสถาปัตยกรรม และผังเมืองแบบดั้งเดิมไว้ได้อย่างดีค่ะ การผสมผสานทางวัฒนธรรม สถาปัตยกรรมในฮอยอัน มีความเป็นเอกลักษณ์จากการผสมผสานระหว่างวัฒนธรรมท้องถิ่นของเวียดนามและอิทธิพลจากต่างชาติ ทั้งจีน ญี่ปุ่น และยุโรป ยุคอาณาจักรนิคมฝรั่งเศส ซึ่งสะท้อนถึงความรุ่งเรืองในฐานะเมืองท่า และมีการค้าในอดีตค่ะ สะพานที่เพื่อนๆเห็นอยู่นี้นะคะ เรียกว่าสะพานญี่ปุ่นนะคะ เป็นสัญลักษณ์ของเมืองสร้างโดยชาวญี่ปุ่นในศตวรรษที่ 17 ค่ะ เพื่อนๆเห็นอยู่นี้นะคะ เป็นบ้านโบราณนะคะ บ้านโบราณตันกีค่ะ ที่แสดงถึงรูปแบบสถาปัตยกรรมเฉพาะของฮอยอัน และศาลเจ้าเช่นวัดฟุกเกียน และศาลเจ้ากวนอูค่ะ ส่วนตลาดกลางคืนของฮอยอันนะคะ ก็จะมีแหล่งช้อปปิ้งและอาหารมากมายคึกคักกันเลยค่ะ ตอนนี้เรามาถ่ายวิดีโอในตอนกลางวันนะคะ ก็จะไม่ได้เห็นภาพตอนกลางคืนค่ะ ตรงนี้เป็นแหล่งช้อปปิ้งเลยนะคะ มีนักท่องเที่ยวมาเที่ยวมากมายเลยค่ะ นักท่องเที่ยวสามารถเดินเล่น แล้วก็เช่ารถจักรยานไปเที่ยวชมเมืองเก่า ล่องเรือกระด้งที่ป่าโกงกาง หรือเยี่ยมชมชายหาดใกล้เคียงนะคะ เช่น หาดอานบังค่ะ ค่าเข้าชมค่ะ การเข้าชมเมืองโบราณฮอยอัน มีค่าตั๋วสำหรับเข้าชมสถานที่สำคัญบางแห่งนะคะ ซึ่งโดยทั่วไปจะอยู่ที่ประมาณ 120,000 ดองค่ะ โปรดตรวจสอบข้อมูลล่าสุดก่อนเดินทางนะคะ นั่งเครื่องบินจากประเทศไทยมาลงที่ฮานอยประเทศเวียดนามนะคะ เที่ยวชมฮานอยสวยมากๆเลยค่ะ เมื่อเราเที่ยวชมได้1อาทิตย์นะคะ เราก็นั่งเครื่องบินอีกครั้งหนึ่งนะคะ มาที่ดานังค่ะ เราเที่ยวอยู่ดานังประมาณ 4-5 วันนะคะ เราก็สามารถนั่งแท็กซี่มาที่ ฮอยอันใช้เวลาประมาณครึ่งชั่วโมงค่ะ ก็มาถึงฮอยอันแล้วนะคะ ราคาแท็กซี่ก็ไม่แพงค่ะ เราก็มาพักที่โรงแรมใจกลางเมืองของฮอยอันเลยนะคะ เราก็เดินเที่ยวชมรอบๆได้เลยค่ะ สวยมากๆ เป็นเมืองที่เก่าแก่ในประวัติศาสตร์ด้วยนะสำหรับเพื่อนๆที่ชอบถีบจักรยานนะคะ เราก็สามารถเช่ารถจักรยาน แล้วก็ถีบรอบชมรอบๆเมืองได้เลยค่ะ สนุกมากๆเลยค่ะ มาเป็นกรุ๊ปทีมนะคะ นี่ค่ะเป็นบ้านเมืองเก่าแก่นะคะ เมืองโบราณฮอยอันต้องมาให้ได้นะคะ ได้รับการขึ้นทะเบียนเป็นมรดกโลกโดยองค์การยูเนสโกในปีพุทธศักราช 2542 ค่ะ เพื่อนๆ ถ้าชอบที่จะมานั่งเรือนะคะ ก็นั่งเรือแล้วก็เที่ยวชมรอบๆเมืองได้เช่นกันค่ะ ราคาไม่แพงนะคะ จากที่ฉันเดินชมแล้วนะคะ ก็จะเข้าไปที่ตลาดค่ะ เราไปดูนะคะว่าตลาดสดของเมืองฮอยอันเขาขายอะไรกันบ้างค่ะ นี่คือตลาดฮอยอันนะคะ เขาขายปลาสดๆกันแบบนี้เลยค่ะ ตลาดฮอยอันขายผักขายผักเหมือนบ้านเรานะคะ ขายผักเหมือนบ้านเราเลย ขายผลไม้ ผลไม้ของเขาสดมากเลยนะคะ